เรื่องเล่ากล่าวขาน ตำนานวัดหน้าพระธาตุ เมื่อระหว่างพุทธศักราชประมาณ 1470 พญาโคตบองเทวราช อพยพจากอโยธยา ด้วยพ่ายแพ้แก่ศัตรู มาตั้งราชธานีขึ้นใหม่ ที่เป็นเมืองพิจิตรในปัจจุบัน ทรงโปรดเกล้าให้ราชโอรสองค์ใหญ่ชื่อว่า เจ้าไวยยักษา ขึ้นมาสร้างเมืองพิชัยให้เป็นเมืองหน้าด่าน จุกช่องป้องกันอริราชศัตรูฝ่ายทิศเหนือ และช่วยกันสร้างปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเป็นหลักชัย ให้เป็นที่กราบไหว้บูชาของมหาชน คืออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุในสถูปพระเจดีย์ แล้วสร้างพระปฏิมากรองค์ใหญ่ เป็นเนื้อปูนปั้น ปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 5 เมตร ที่มหาชนเรียกว่าหลวงพ่อโต ไว้เบื้องหน้าพระเจดีย์ ส่วนรอยพระพุทธบาทจำลองจะได้สร้างในครั้งนั้น หรือมีมาในภายหลังหาทราบไม่ แต่เป็นที่กราบไหว้บูชาของมหาชนมานานนับพันปี ต่อมาถึงสมัยที่พระนเรศวรมหาราช ประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นต่อพม่า แล้วกวาดต้อนผู้คนเมืองพิชัยไปไว้สู้ศึกที่กรุงศรีอยุธยา ทิ้งเมืองพิชัยให้รกร้างว่างเปล่าอยู่ระยะหนึ่ง ครั้นเสร็จศึกบ้านเมืองสงบเรียบร้อย ผู้คนก็ทยอยกลับถิ่นฐานมามีความสำคัญอีกระยะหนึ่ง เมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชกู้ชาติไทย ทรงโปรดให้พญาพิชัยอยู่รักษาด่านทางด้านทิศเหนือ จนได้ต่อสู้กับพม่าข้าศึกถึง2 ครั้ง จนดาบหักคามือ และได้ฉายาว่าพระยาพิชัยดาบหัก หลังจากนั้นมาเมืองพิชัยยิ่งมีความสำคัญ ได้ควบคุมดูแลเมืองแพร่ น่าน และเมืองหลวงพระบาง และเป็นเมืองตัวอย่างที่ทดลองการปกครองแบบเทศาภิบาล และก็ถึงจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ขยายไปบ้านท่าอิฐ บางโพ เป็นชุมชนที่ใหญ่ขึ้น จนได้รับฉายานามเมืองจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ว่าอุตรดิตถ์ แปลว่าเมืองท่าฝ่ายเหนือ ครั้นมาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นที่เมืองแพร่ พวกเงี้ยวได้จับพญาชัยสมบูรณ์ คนเมืองพิชัยที่เป็นเจ้าเมืองฆ่าทิ้งเสีย ยึดเมืองแพร่ไว้ในอำนาจ จึงโปรดให้พญาศรีสุริยราชวรานุวัตรเจ้าเมืองพิชัย ยกกองกำลังขึ้นไประงับปราบปราม แล้วให้ย้ายที่ทำการศาลากลาง ตามขึ้นไปตั้งประชิด ให้เป็นเมืองอุตรดิตถ์จนถึงปัจจุบัน เมื่อพุทธศักราช 2454 ยุบเมืองพิชัยลงมาเป็นอำเภอ ผู้คนสำคัญ ข้าราชการ งานเมืองก็หลั่งไหลโยกย้ายกันไปตาม ทิ้งเมืองพิชัยให้ร้างไร้ความสำคัญลงไป บัดนี้พวกเราลูกหลานเหลนได้มาสำนึกในเกียรติภูมิของบรรพชน พากันกอบกู้ความสำคัญให้กลับคืนมาบ้าง ด้วยการสร้างอนุสาวรีย์ให้ท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก ลูกหลานชาวบ้านห้วยคา ซึ่งเป็นนักมวยก้าวหน้า จนได้เป็นทหารกล้าคนสนิทของพระเจ้าตากสินมหาราช ส่วนวัดหน้าพระธาตุที่ตั้งอยู่ในกำแพงเมืองพิชัยนั้น ถูกแม่น้ำกัดเซาะเข้ามาถึงฐานสถูปเจดีย์ทำให้ยอดเจดีย์หักลงไปในน้ำ เหลืออยู่ครึ่งองค์มาช้านาน จนถึงปีพุทธศักราช 2509 ได้มีบุคคลคณะหนึ่ง มีนายร้อยโทตำรวจเป็นหัวหน้า ทำการลักลอบขุดค้นในองค์พระสถูปเจดีย์แต่ถูกเจ้าอาวาสกับชาวบ้านช่วยกันจับได้ ผู้เป็นหัวหน้ามีความละอายและเสียใจยิ่ง จึงยิงตัวตาย แต่การลักลอบก็ไม่ได้หยุดยั้ง เผลอเมื่อไหร่ก็มาลักขุดกันอีก เกรงว่าจะรักษาไว้ไม่ได้ จึงประชุมปรึกษาโดยความเห็นชอบของพระราชประสิทธิคุณ เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์เห็นควรให้ขุดขึ้นมาเสียก่อนเพื่อความปลอดภัย จึงช่วยกันขุดได้พระบรมสารีริกธาตุสันฐานเมล็ดพันธุ์ผักกาดบรรจุไว้ในผอบทองคำจำนวน 200 องค์ กับพระบูชาทองคำพระเครื่องเนื้อชินเงินจำนวนหนึ่ง และได้ฝากเก็บไว้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพิชัย ความทราบถึงกรมศิลปากร กรมศิลปากรจึงยื่นความจำนงมาทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์จะขอเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้วัดมอบให้กรมศิลปากร ฝ่ายคณะสงฆ์ไม่เห็นด้วย คฤหัสถ์เกิดแตกแยกเป็นสองฝ่าย บ้างจะให้กรมศิลป์ บ้างก็ไม่ยอมให้ ขัดแย้งกันรุนแรง จนเจ้าอาวาสวัดถูกทำร้ายถึงแก่มรณภาพ เมื่อต้นปีพุทธศักราช 2514 ไม่มีผู้แก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะนั้นอาจารย์โหลน้อยหัวหาดที่ลาสิกขาไปนานถึง 25 ปี ถูกเรียกร้องให้เข้ามาดูแลช่วยแก้ไข ด้วยเห็นแก่วัดและพระพุทธศาสนา ประกอบด้วยความเคารพบูชาในพระบรมสารีริกธาตุเป็นที่ยิ่ง จึงรับเรื่องเข้าไปกราบเรียนปฏิบัติต่อพระสมเด็จพระสังฆราชวัดพระเชตุพน และพระเทพวิริยาภรณ์วัดยานาวา เจ้าคณะภาค 5 ในเวลานั้น ท่านให้กล่าวสัญญาว่าถ้าได้ของคืนไปต้องสร้างที่ประดิษฐานเสียใหม่ ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะทำได้ แต่ด้วยความมีความมั่นใจในพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นส่วนหนึ่งของพระสรีระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสไว้แก่พระอานนท์เมื่อใกล้ปรินิพพาน ให้ประดิษฐานในพระสถูปท่ามกลางชุมชนอันมาแต่ทิศทั้งสี่เพื่อเป็นที่สักการะบูชากราบไหว้ของเทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ซึ่งโทนมนาพราหมณ์ได้จัดแบ่งถวายกษัตริย์และพราหมณ์8นครนำไปก่อพระสถูปบรรจุไว้ในนครต่างๆ เป็นครั้งแรก จนถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ได้รวบรวมแจกจ่ายไปยังนานาประเทศนอกชมพูทวีป ที่พระพุทธศาสนาแผ่ไปถึง โดยพญาโคตบองเทวราชนำมาก่อพระสถูปประดิษฐานไว้ในเมืองที่พระเจ้าไวยวักษาราชโอรสสร้างขึ้น และมาสถิตณเมืองพิชัยนี้ทำให้อาจารย์โหลน้อยหัวหาดเกิดกำลังใจ ยอมรับอาสาจึงได้ของคืนมาตามความมุ่งหมาย แล้วดำริเรื่องการก่อสร้างคิดจะเอาปูชนียวัตถุทั้งสามคือพระบรมสารีริกธาตุรอยพระพุทธบาทจำลองและหลวงพ่อโต ไว้ในอาคารเดียวกันเพื่อทุ่นเวลาและทุ่นค่าก่อสร้างและการบำรุงรักษา จึงให้ช่างคืออาจารย์จิตรบัวบุตร อดีตอาจารย์ใหญ่โรงเรียนเพาะช่างเป็นผู้ออกแบบ เป็นปราสาทจตุรมุขมีพระเจดีย์เป็น5ยอด ความสูง 49 เมตร กว้าง 9 เมตร ยาว 26 เมตร ตัดกันเป็นรูปกาชาด มีเนื้อที่ด้านในรวม 99 ตารางวา มีระเบียงกำแพงแก้ว และชานโดยรอบประกอบด้วยสระน้ำ4สระ รวมเป็นเนื้อที่ก่อสร้าง 500 ตารางวา หรือ 1 ไร่ 2 งาน คุมพระพุทธรูปหลวงพ่อโต และรอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมทรงปราสาทแห่งเดียวในจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้ดำเนินงานเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2515 จนถึงปี 2520 จึงลงมือรื้อวิหารหลวงพ่อโต และเริ่มก่อสร้างใหม่โดยลำดับ จนถึงปีพุทธศักราช 2531 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าพระราชทานนามว่า ปราสาทพระนวมราชบพิตร พร้อมด้วยตราสัญลักษณ์มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5รอบ ให้มาสถิตเป็นนิมิตหมาย นำศรัทธามหาชน เป็นสง่าราศีของพวกเราชาวเมืองพิชัยเป็นที่ยิ่ง และก่อสร้างลำดับจนถึงปีพุทธศักราช 2540 ถึง 2547 ได้สร้างสิ่งมีค่าหลายรายการ เช่น ปูพื้นด้วยหินอ่อนด้านใน 99 ตารางวา ปูพื้นด้วยหินแกรนิตที่ระเบียงรอบนอกทั้งหมดจนถึงบันได บานประตูเป็นไม้ตะเคียนทองจากสาธารณรัฐประชาชนลาว ขนาดหนา 4 นิ้ว กว้าง 49 นิ้ว ยาว 4 เมตร 25 เซนติเมตร จำนวน 6 แผ่น จารึกประวัติแกะสลักจากช่างชำนาญฝีมือจากเมืองแพร่ หน้าต่างเป็นลวดลายอัลลอย ซุ้มฐานด้านนอกประดิษฐานเทพเคราะห์และพระพุทธปฏิมากร ปางต่างๆ เป็นพระประจำวันเกิด ปราสาทจำลองขอบทองคำที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ขยายให้ใหญ่พอเหมาะสมกับเนื้อที่มุขปราสาท ด้านทิศเหนือ เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และสร้างมณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองที่มุขด้านทิศใให้องค์หลวงพ่อโตอยู่ที่เดิม คือมุขตะวันตก และสุดท้ายสร้างพญานาคประจำราวบันไดทั้งสี่ทิศสี่ตัว และยังต้องตกแต่งส่วนที่บกพร่องที่ไม่สวยงามให้สมบูรณ์อีกมาก เมื่อดีพร้อมแล้วจะอัญเชิญสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือราชวงศ์องค์ใดแทนพระองค์มาเป็นประธานการฉลองในโอกาสอันสมควร อนึ่ง เมื่อได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่บรรจุไว้ซึ่งปูชนียวัตถุสำคัญสูงสุดในพระพุทธศาสนา ต้องมีการบำรุงรักษาให้มั่นคงถาวรชั่วกาลนาน ในฐานะลูกหลานเหลน ชาวเมืองพิชัย ต้องร่วมแรงร่วมใจกันฟื้นฟู กอบกู้เกียรติภูมิที่บรรพชนได้สร้างไว้ สืบต่อกันมาจนถึงวันนี้ ให้ถาวรวัฒนาสืบไป